ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ProGress แปดสิบเก้า
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในภารกิจแม่กับลูก Challenge กันอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้เกดกับคุณแม่เนี่ยไม่ได้มาแข่งกันนะ วันนี้เนี่ยเกดกับคุณแม่จะมา ใช้เงิน สิบ สิงคโปร์ดอลลาร์นะคะ ซื้อขนมปัง สิบ สิงคโปร์ดอลลาร์ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เราจะไปดูกันว่า สิบ เหรียญเนี่ยมันจะซื้อขนมปังได้กี่ชิ้นมันจะได้เยอะหรือเปล่านะคะเกดคิดว่าน่าจะได้เยอะพอสมควรเลยนะ เพราะว่า สองร้อยห้าสิบ บาทนะ เออ ดูซิว่าเราจะได้เยอะไหมไปเลย
ตอนนี้นะคะเกก็อยู่ที่ห้างบูกิซิตี้นะคะ นี่อยู่ที่ร้านขนมปัง ร้านนี้เลยนะจ๊ะ มีเค้กมีอะไรด้วย แต่ว่าเราจะเลือกซื้อขนมปังร้านนี้แหละ ดูซิว่า สิบ เหรียญฮ่องกงดอลสิงคโปร์สิเหรียญสิงคโปร์นะคะ จะได้อะไรบ้าง
อันเนี้ยพวกขนมพวกเนี้ยมันน่าจะคละกันได้นะ มันห้าชิ้นสามเหรียญเองนะ แล้วเรามีงบสิบเหรียญงั้นเอามาอย่างละหนึ่งเลยคุณแม่จัดเลยค่ะ อ่า นี่นะคะ อันนี้เป็น choco นะคะ เป็นช็อกโกแลตนะ ส่วนนี้เป็นแฮม อ่า กระเทียม แฮมกระเทียม ส่วนนี้เป็นไก่กับเบคอน โอ้ เห็นเบคอนเป็นชิ้นๆเลยดูสิทุกคน โอ้ นะคะ เอาไปเลยอย่างละหนึ่งนะจ๊ะ เขาเขียนว่า new product ด้วยเป็นชิ้นใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกดี อันนี้ก็คะได้ เดี๋ยวเราเดินดูก่อนดีกว่าไป มันคะได้เหมือนกันหมดเลยแหละทุกอัน สามชิ้น เอาเป็นไส้กรอกไหม ทูน่าบันก็น่ากินนะคะ นี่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 เอานี่ เอานี่ค่ะ นี่ทุกคนอันนี้น่ากินมากเลย ไก่ไก่แฮมแฮมไก่ดูสิ นี่เบคอนชีส เบคอนชีส เอาเอาเบคอนชีสด้วยนะคะ ส่วนข้างล่างนี่เป็นทูน่าต่างๆนะคะ ไก่ มีครัวซองแฮมชีสด้วยค่ะ เอาครัวซองครัวครัวซองแฮมชีสไปด้วยค่ะหนึ่งอัน นะคะนี่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า คุณแม่คีบเลยค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ ในถาดก็มีหกชิ้นแล้ว นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกนะคะ เป็นขนมปังหมูหยอง ชิ้นเดียว หนึ่งจุดหนึ่ง สามชิ้น สองจุดเจ็ด แต่ว่าอันนี้เนี่ยพี่เกจะเอากลับไทยไปด้วย กลัวว่ามันจะเสียก็เลยไม่ได้ไม่ได้ซื้อไปนะ เดี๋ยวดูอย่างอื่นดีกว่า ขนมปังเยอะดีนะคะ นี่นี่ก็น่ากินนะ โอ้ชิ้นเบ้อเร่อเลยอะ ชีส ชีส มันคือชีสแฮมนะคะ ไหนมีอะไรอีก ฝั่งนู้นนะถึงจะเป็นแบบรุ่นสามชิ้น สามจุดกว่านะคะ นี่นะคะ อัลมอนด์ครีมชีส คีบเลยจ้า ชิ้นหนึ่งก่อน เอาไปอย่างละหนึ่งหนึ่งหนึ่งแหละ ไปลองหลายๆอย่าง อุ้ยอันนี้ไก่ทอดเหรอ ทุกคนมีเป็นไก่ทอดด้วย นักเก็ตเขาเขียนว่านักเก็ตล่ะ นักเก็ตน่ากินมาก เอาไปหนึ่งไหม อันหนึ่งครับ
โอเค ตอนนี้ก็เยอะแล้วนะคะ ได้หลายชิ้นแล้วเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวอาหาอีกสักหนึ่งอันนะจ๊ะ อันนี้แม่ล่ะไส้กรอก
ดอกไม้
เอ้ย ไส้กรอกดอกไม้ โอเค เดี๋ยวไปคิดเงินกันนะคะ ว่าจะเกินหรือเปล่า จะไปจ่ายตังค์แล้วนะคะ เขากำลังค่อยๆยัดใส่ถุงแล้ว น่าจะประมาณถุงละสามชิ้น ดูซิว่ามันจะถึงงบไหม โอเคค่ะ ไม่เกินทุกคน นี่นะคะ เกดได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด เก้า ชิ้น แต่ตอนแรกอ่ะเขาเขียนว่า สาม ชิ้นอ่ะ มัน สามจุดสาม เหรียญใช่ไหม แต่ปรากฏว่าพอไปคิดเงิน เก้า ชิ้นที่ได้มาที่เลือกมา หก เหรียญเอง คือจาก สองร้อยห้าสิบ ที่ที่ตั้งไว้ สิบ เหรียญเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่าเหลือแค่ หก เหรียญ ก็คือประหยัดไป สี่ นะ คือพอไปคิดเงินน่ะ จากที่เราคำนวณอ่ะ มัน มันไม่ใช่เลยไง เออ มันก็กลายเป็นว่าอันนี้นะคะ แค่ หก เหรียญ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ที่อันนี้นะคะ คือขนมปังที่เราได้มาแล้วนะคะ ก็จะมีนี่ ในนี้เนี่ยมีสองชิ้นนะ น่าจะเป็นครัวซองแฮมชีสนะคะ แล้วก็เป็น เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นแฮมชีสธรรมดานะคะ แล้วก็อันนี้ เป็นช็อกโกแลต น่าจะเป็นพวกฝั่ง อันนี้น่าจะเป็นหวานด้วยกันนะ เมื่อกี้นี่เป็นของคาวนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นพวกบรรดาไส้กรอกนะคะ ได้เยอะมากเลยทุกคน คือมันคุ้มมากเลยอ่ะ นี่ อันนี้เป็นแบบไก่ทอด แล้วก็เป็นไก่นะคะ สามชิ้นนะคะ รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยแค่หกเหรียญเอง ไม่ถึงงบอย่างที่เราคาดคิดเอาไว้นั่นเองนะคะ ยังไงวันนี้พี่เกดขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วย วันนี้ไปแล้วค่ะ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์โปเกตแปดสิบเก้ามีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นลิงแนะนำเลย
เพียงแค่พิมพ์ว่า ProGress แปดสิบเก้า หรือว่าพีลิงก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านข้างนี้เลย แล้วก็ส่งการแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วน้องๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพี่เกดด้วยนะคะ